สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยทุกท่านครับ พลอยรุ่งเพชรเงาะบางกะปิกางเกงแดงครับ เจอกับทางอิคิวซังสอสละชีพ อิคิวซังก็สิบแปดปีครับในขณะที่พลอยรุ่งเพชรวันนี้ก็ยี่สิบสามปีแล้ว เบียดมาครับจังหวะเกมวงในครับ เหน็บตีไปสำหรับทางอิคิวซัง มวยคู่นี้นะครับเรทเปิดเนี่ยน้ำเงินต่อ ห้าสี่ ครับสำหรับทางอิคิวซังครับน้ำเงินต่อ ห้าสี่ น้ำเงินต่อ สิบเก้า นะครับแต่สองยกในราคาเสมอเงินใช้คำว่าเสมอก็ได้ครับเพราะว่าสามยกขึ้นมาเนี่ยเสมอแดงนะครับเสมอแดงเสมอเงินอยู่เลย แล้วก็ดูครับนี่เป็นเกมครับ มวยราคาเสมอครับเบียดมาอ้าวครับความแข็งแกร่งแข็งแรงอีคิวซังดูดีใช้ได้เลยครับเบียดบทมวยรุ่นพี่ไปแล้วก็ถีบซ้ายนำ ตีขวาไปครับ ตีขวาอีกครับตีซ้ายมาครับ เบียดผลักไปเสียบขวาเสียบขวาเสียบซ้าย ตีซ้ายมาตีขวาคืนครับดึงมาตีขวาเอาพลอยรุ่งเพชรตีขวาสวยครับตีขวาครับพลอยรุ่งเพชรตีขวาสวยครับ เอาเฉยครับอยู่แดงสามหนึ่งครับแบบนี้ครับ ตีไปครับ ตีขวาครับเอาครับตีตัวเดียวครับเกิดอะไรขึ้นครับ พลิกมาเตะขวาอีกเอ้าโอ้โหเป็นงั้นไป อยู่แดงสามอยู่แดงสองหนึ่งครับอยู่แดงสองหนึ่งครับ ตีซ้ายครับแดงเจ็ดสี่ครับ โอ้แต่ว่าอีคิวซังดูไม่ยุบครับเดินบทต่อเฉยครับเนี่ยเดินผลักเฉยครับ เดินผลักเขาไปเฉยเลยครับโดนตีเข่าทีทีครับ แต่ว่าชุดนี้บอกเลยว่าเป็นของพลอยรุ่งเพชรล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ศอกอีกครับโอ้โหอะไรจะปานนั้นครับ มาแล้วครับศอกขวามาอีคิวซังความเก๋าประสบการณ์ในพลอยรุ่งเพชรอยู่แล้วนะครับ เสียบขวาครับพลอยรุ่งเพชรเสียบซ้ายคืนกับอีคิวซัง เสียบไปเสียบมาเสียบคืน ตีขวาโดนพลิกอ้าวครับโอ้โห หัวสักเลย โอ้โห ทีมก็ต้องอยู่แดงนะราคานะแต่ว่าราคาเหมือนจะขยับมารอเงินเหมือนกันครับ ตีขวาครับเนี่ยฮะ ราคาอยู่แดงครับ อยู่แดงเอาเปลี่ยนลงมาครับแดงสามสองตีขวาไปครับ พลิกมาพลิกมาหันตีขวา ตีขวาไปครับ ดึงมาตีขวาอ่าครับ กรรมการสั่งให้แยกก่อนครับ พลอยรุ่งเพชรถอยครับหมัดขวาของอีคิวซังไปหมัดขวาของพลอยรุ่งเพชรคืนแล้วก็ปัดขามายังไม่ได้ตีขวาคืนอีคิวซัง อีคิวซังขยับเตะซ้ายเสียบเข่าซ้าย ปัดขามาตีขวาไปตีขวาคืน ตีขวาอีกดึงมาดึงมา ดึงมาตีขวาตีขวาครับค่อยๆตีไปตีขวาครับเด้งไปครับตีขวาคืนตีขวาคืนเอาครับอีคิวซังมานะครับ โอ้ยอยู่น้ำเงินครับราคาพลิกมา น้ำเงินต่อเจ็ดสี่ครับน้ำเงินต่อเจ็ดสี่น้ำเงินต่อห้าสาม ยกสี่ครับหมัดมาครับ ตีขวาไปครับ อีคิวซังโอ้ยอีคิวซังใช้ความแข็งแรงนะแกเดินดันได้คือพลอยรุ่งเพชรตีแหละแต่ว่าอีคิวซังเดินนะครับ เดินผลักมาเห็นความแข็งแรงชัดเจนตีขวาครับตีขวาอีกครับอีคิวซังครับ อยู่อีคิวซังห้าสามครับ ตีซ้ายครับ พลิกกันมาพลิกกันไปครับมวยคู่นี้ ตีมาก็ตีคืนนะฮะพลอยรุ่งเพชรนี่ดูเบาลงไปนิดนึง หลายคนก็อาจจะแค่ยังไม่ได้เชื่อใจเรื่องของสภาพร่างกายพลอยรุ่งเพชรเท่านั้นแหละครับ แต่เรื่องหลักเหลี่ยมฝีมือนี่รู้ๆกันอยู่แล้วครับใช้คำว่ารู้มือกันอยู่ครับตีขวาครับพลอยรุ่งเพชร อีคิวซังโอ้ยป้องไว้ป้องไว้เจอศอกเสียบมาเอาเสมอ เสมอแดงเอา กลับมาอีกแล้วดึงราคามาเนี่ยพลอยรุ่งเพชรเนี่ย โอ้ยจะฟันศอกไม่ได้เจอพลอยรุ่งเพชรกดแขนอยู่ศอกมาเอาเอาแล้วแดงสองหนึ่งแดงเอาแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ยพลอยรุ่งเพชร พลอยรุ่งเพชรดึงราคาบ่เออ พอจะทำแกก็ทำได้นะครับแต่แกไม่ค่อยทำครับ นี่ฮะหมัดมาครับเอาอีคิวซังก็เดินใส่ตะเกียบเข่าขวาของพลอยรุ่งเพชรพลอยรุ่งเพชรนี่ล็อกแขนอยู่แล้วแหละดูทรงอ่ะคือมั่นใจแล้วครับดูครับเสียบซ้ายครับ เสียบซ้ายครับพลอยรุ่งเพชรครับหมัดมาศอกขวาไปเสียบเข่าซ้ายไปตีขวาคืนอีคิวซังอีคิวซังเบียดวงในไล่ไล่ไปตีซ้ายเสียบซ้ายคืนพลอยรุ่งเพชรตีขวามาอีคิวซังอีคิวซังตีขวาตีขวาคืนพลอยรุ่งเพชรคนละดอกคนละทีขยี้กันเข้าไปเสียบซ้ายตีขวาเสียบซ้ายหมัดขวายังไม่เข้าหมัดขาเสียบเข่าขวายังไม่ถึงหมัดมาแล้วก็ไปครับตอนนี้ก็โอ้โหพลอยรุ่งเพชรต่อ ห้าหนึ่ง พลอยรุ่งเพชรต่อห้าหนึ่งแบบแบบเบอร์ ดูอีคิวซังจะมีลูกเซอร์ไพรส์อะไรโดนเข่าอีกแล้วเสียบเข่าอีกแล้วเสียบเข่าไป ใจเย็นๆครับตีขวามา ถีบไปครับ ถีบมาอีกหมัดมายังไม่ได้โอ้โหปัดไปครับ รอจังหวะเสียบเข่าซ้ายปัดมาโอ้โหหัวซักขี่กระเทียมไป แดงสิบหนึ่งครับ แทงเลยครับโอ้โหพลอยรุ่งเพชรครับ มันมีช่วงที่พลอยรุ่งเพชรเป็นรองเป็นรองได้ไงเป็นรองเพราะแกไม่ออกอาวุธเนาะ โอ้ดึงราคาแล้วน้อง ตีไปครับ ตีขวาเหน็บมาครับ โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยครับพลอยรุ่งเพชรต่อแพงครับ เอาราคานะครับทวนราคาให้ฟังหน่อยนะครับ หมดสองยกราคาเสมอเงินนะครับเสมอแดงเสมอเงิน ยกสามหมดสามยกก็ราคาเสมอแดง ยกสี่ขึ้นมาเนี่ย แดงต่อน้ำเงินต่อก่อนแหละน้ำเงินต่อเจ็ดสี่ แต่ว่าปล่อยไปปล่อยมาแดงต่อห้าหนึ่งแล้วก็หมดสี่ยกในดองแดงต่อสิบหนึ่ง สิบห้าหนึ่ง ยกห้าแดงสามสิบหนึ่งแดงสี่สิบหนึ่งนะครับ พันลองหวานเจี๊ยบเลยครับแบบนี้ เอื้อ ดูครับ อิคิวซังพยายามเดินเบียดเดินไล่มาครับ แต่ก็ดูท่าว่าจะไม่ทันดูดีครับโอ้โหหลักเหลี่ยมครับเกือบโดนซ้ำเหมือนกันครับ หมัดมาแล้วก็ดูครับ ตีขวาครับ ดึงออกมาเตะขวาไปพลิกจับเขี่ยเตะนี่ครับครึ่งแข้งครึ่งเข่าไปครับเสียบเข่ามา พลิกกดแขนกดแขนกดแขนแล้วดูแข็งแรงใช้ได้เลยครับพลอยรุ่งเพชรสำหรับไฟนี้ครับเสียบเข่าขวาครับ หมัดมาโซหูเนี่ยศอกไปน้ำกระจายหมัดยับซ้ายยับซ้ายตีเข่าขวามาแล้วก็ปัดไป หมัดขวาโยกหลบได้หมัดมาอีกอิคิวซังเบียดมา ศอกขวาพยายามจะเข้าไปพลอยรุ่งเพชรบังเขี่ยหน้าไปครับ โอ้โหดูศอกครับ ตีซ้ายตีซ้ายครับ พยายามขยันเอาคืนนะครับ โอ้ไล่ไม่ทันแล้วมั้งเฮีย ก็เป็นหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับใครยังไม่ติดตาม เจอกันคลิปต่อไปนะครับพรุ่งนี้ผมว่าไม่มีปัญหาแล้ว ปิดกล่องไปเรียบร้อยแล้วราคาก็ต่อแพง ที่ ร้อยละบาทได้ครับตอนนี้ครับ พลอยรุ่งเพชรเงาะบางกะปิครับชนะคะแนนอิคิวซังสอสละชีพ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามมวยกองทัพอากาศครับดูครับเสียบเข่าซ้ายครับเสียบเข่าขวาอีกครับดูครับกรรมการถึงขั้นต้องแยกกลางอากาศเลยอ่ะ คือตีๆกันอยู่กรรมการไปเอาแยกออกเฉยๆอย่างที่คนที่พลอยรุ่งเพชรตีนะ คือมวย ใช้คำว่าพลอยรุ่งเพชรหมดจดครับ พลอยรุ่งเพชรหวานเจี๊ยบเลยครับ ดูครับแต่ว่าน้องเองก็พยายามนะสำหรับทางอิคิวซังครับ ดูครับโอ้โหสุดยอดครับพลอยรุ่งเพชรไฟนี้หวานเจี๊ยบแจ้งเกิดได้นะครับ